อ่านั่งค่ะ โอ้โห ดีไหมคะ ดีไหมคะ อุ๊ย ชามาเปล่า เร็ว ไปหาชาเร็ว นั่งนั่งนั่ง เดี๋ยวไปล้างมือนะคะ ไหนไหนชุดเอลซ่าสวยไหมเอลซ่า เอลซ่าหนูสวยไหมคะ ไหนเพื่อนมาไปเรียกเพื่อนมาเร็ว ดีใจไหม เออ ดีใจ โกวา โกวา ไป เดินเล่นกันจูงมือ จูงมือ จูงมือ จูงมือค่ะ จูงมือนะคะ ไปไหน พี่ชาวเรียก ไปเรียกเทียนหอมมาก่อน ไปดึงเทียนหอมมา แม็ก แม็กกี้จ๋า อ๋อ อ่ะเต้นโกวาให้ดูหน่อยเร็ว มาแล้วลูกจ๋า เร็ว พี่ชาปล่อยลูกไม่เขย่า เดี๋ยวพี่เขา ไอ้นี่เสียงดังลูก ปล่อยนะคะ ถอย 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 ถอย